สวัสดีครับ วันนี้ Gift Angel on ที วี จะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดจากสัปดาห์ก่อนกันนะครับ เราจะพากันไปที่วิหารเทพวิทยาคมที่จังหวัดโคราชกันครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้พาไปชมในส่วนของห้องโถงกันแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมส่วนต่างๆที่เหลือกันอีกนะครับ เริ่มจากชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นนี้จะอยู่ใต้ห้องโถงครับ ภายในมีความสวยงามมากมายเหมือนเคยเลยนะครับ และก็ยังมีงานโมเสกให้เราได้ชมกันแบบเพลินๆพร้อมกับหลักธรรมต่างๆที่สอดแทรกด้วยครับ ถัดมาอีกชั้นหนึ่งระหว่างทางเดินไปชั้นสองนะครับ ซึ่งระหว่างทางเดินจะเต็มไปด้วยงานศิลปะพร้อมกับธรรมะให้เราได้เสพกันตลอดทางเดินกันเลยทีเดียวครับ มาถึงชั้นสองแล้วนะครับ ก็จะเป็นชั้นของห้องพระวินัย ห้องพระทรงธรรม และนิทรรศการวิวัฒนาการแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งโดยรอบนะครับจะนำเสนอเรื่องราวของพระวินัยปิฎกและวิวัฒนาการของพระพุทธศาสนานั่นเองครับ มาถึงชั้นสามแล้วนะครับ ซึ่งชั้นสามนะฮะจะเป็นชั้นของพระธรรมปิฎกและจิตรกรรมเพดานใบโพ แปดหมื่นสี่พัน ใบ แล้วก็มาถึงชั้นด่านฟ้านะครับ ซึ่งชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่สถิตของรูปหล่อสำริดปิดทองคำบริสุทธิ์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธและพระพุทธรูปปางลีลาพระพุทธลีลาประทานพรเป็นตามความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนธรรมะแก่หลวงพ่อคูณเพื่อให้หลวงพ่อคูณนำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปสั่งสอนชาวโลกต่อไป นี่คือความสวยงามของวิหารเทพวิทยาคมครับ หากใครสนใจนะครับ มากันได้เลยครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอด่านขุนทด วัดบ้านไร่ วันนี้เวลาหมดครับ ไปก่อน สวัสดีครับ